เมื่อนั้นพระสังข์ซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิณ ในจิตคิดถวิลทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วรำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณลำรบพบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะรำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังครันทันใด ช่วยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอยลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สารวนเล่นพรางไม่ห่างดู